เออเนี่ยยี่สิบนั่นเนี่ย ไงก็เห็นกอเล็กๆเนี่ย ยี่สิบเอ็ดอาจจะเพาะใหญ่ๆนะ ยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ย ยี่สิบแปดลำเนี่ย แค่เนี้ยกอนิดเดียวมองเนี่ย แล้วอย่างกออย่างเงี้ยเนี่ยมันไม่ตกห้าสิบหรือเนี่ย กออย่างเงี้ยยี่สิบแปด
กอเล็กได้ยี่สิบแปด
อืมเนี่ยเราเราเลือกดูว่ากอเล็กเนี่ยยี่สิบแปดลำนะยี่สิบแปดต้นอ่ะ
ครับ
อืมอย่างกอใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยห้าสิบขึ้นอยู่แล้ว
อย่างนี้ก็แปลว่าถ้าเฉลี่ยทั้งแปลงก็น่าจะอยู่ประมาณสัก
ประมาณสามสิบห้า
สามสิบห้า
อ่าน่าจะอยู่ที่สามสิบห้าทั้งแปลง
ครับ
สามสิบห้าลำต่อหนึ่งกอ
อ๋อ
จากประมาณ จับที่เจ็ดต้นเนี่ย ตอนปักดำนะเจ็ดต้นไม่เกินแปดต้น
ครับ
ใช้ก้าปักดำไม่เกินสี่สิบห้าถาด ก็ถั่วเฉลี่ยก็ประมาณไร่ละหนึ่งถัง ตรงเนี้ยเป็นเป็นตอนตอนเราเพาะกล้าประมาณไร่ละหนึ่งถังแต่อยู่ประมาณไม่เกินสี่สิบห้าถาด เพราะถังนึงที่ผมจะเพาะได้ประมาณเก้าสิบห้าถึงร้อยถาด เอ้ยไม่ใช่ถุงนึง ถุงนึงหมายถึงถุงนึงเก้าสิบห้าถึงร้อยถาด แต่การพอจะหนาแน่นนิดนึงแต่ เพื่อให้มันมีผลในการปักดำ คือว่าให้มันลงเสมอกันเฉยๆ อัตราการเพาะจะถี่หน่อย แต่การดำไม่ไม่มีปัญหาเลยจะจับไม่ละ